เตยเตอ กับข้าวเสร็จแล้วลูก
รู้แล้วแม่ วางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวออกไปกินเอง คนกำลังจีบสาวอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะครับ ผมขอตัวไปแต่งตัวก่อน <laughs> จีจี้อยากเติมเกมเหรอ มา เดี๋ยวป๋าเติมให้ จัดไปเลยไอเทมชุดใหญ่
ช่วงนี้ที่ทำงานเป็นไงบ้างลูก
เออ ก็ดีแม่
คนตกงานเยอะเนาะน่าสงสารนะลูก คุยกับสาวเหรอ
อะไรเนี่ยแม่
พอคุยกับสาวไม่คุยกับแม่เลยนะ
โอ้ยกระเป๋าสวยว่ะ ราคาเท่าไหร่ 20,000เลยเหรอ อืม อ่ะอ่ะ ถ้าเธออยากได้จริงๆ จัดไป เอ้า ว่าไงแม่
พรุ่งนี้ แม่จะไปทำบุญกับป้าข้างบ้านน่ะแม่กลัวว่าเงินจะไม่พอลูกแม่จะมาขอเตอร์สัก1,000ก่อน
โอ้ยแม่ ถ้าเงินไม่พอก็ไม่ต้องไป นอนสวดมนต์อยู่บ้านนี่แหละ เงินทองยิ่งหายากอยู่ช่วงนี้ นี่ก็ไม่รู้จะพอมีใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม ไม่เป็นไรลูกงั้นตามสบายนะ แม่ไปละ
อืม
แหม วันนี้อารมณ์ดีจังนะ ได้ข่าวว่าจีบสาวสวยในเน็ตอยู่เหรอ
ก็ นิดหน่อยแก ก็คนมันหล่อเนอะ
จะอ้วก เออขอดูหน้าหน่อยดีน่ารักปะ
อืม อ่ะ นี่
หุย น่ารักดีอะ แล้วเขาเป็นนางแบบปะวะทำไมเขาดูดีจังอะแล้วเขาชื่ออะไรอะ
ชื่อจีจี้แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นนะเขาแค่ชอบถ่ายรูปอะ
อ๋อ แล้วเคยนัดเจอกันยังอะระวังตัวจริงไม่ตรงปกนะเว้ย
เขาแค่ไม่ชอบคอเฉยๆแต่ว่า นัดเจอกันสิ้นเดือนแล้วไม่ต้องห่วง
มั่นใจมากสาธุขอให้ตัวจริงไม่ตรงปกมันไส้
ไม่มีทาง แม่ไม่มีกับข้าวเหรอ
พอดีแม่เพิ่งกลับมาจากทำบุญทอดผ้าป่านะลูก รู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยอ่ะ ก็เลยยังไม่ได้ออกไปหาซื้ออะไรมาทำให้กินเลย
นี่เงินที่เตอร์เอาให้แม่ไว้ใช้จ่ายในบ้านนี่คือแม่เอาไปทำบุญหมดเลยเหรอ ไม่ต้องเอาเรื่องไม่สบายมาอ้างเลยนะเตอร์รู้ ทำไมไม่ใช้จ่ายระวังระวังหน่อยอะ
เดี๋ยวข้างล่างอ่ะมีร้านขายกับข้าวลูกเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ทำให้นะ
ไม่ต้องแม่เดี๋ยวเตอร์หากินเอง
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ไปทำให้
แม่ไม่ต้องแม่ไปพักเถอะ เดี๋ยวเตอร์หากินเองได้ไม่ต้องวุ่นวายเตอร์หากินเองได้นะ เฮ้ยใบตอง
ว่าไง
มีให้ยืมก่อนสัก30,000ไหมวะ น้องจีจี้เขาต้องใช้ตังค์อ่ะ
น้องจีจี้เหรอ
เฮ้ย จะพูดดังดิวะเอามาก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนคืนให้
มีอยู่3,000น่ะจะเอาไหม
เออ ก็ยังดี ขอบใจมาก
เออโอเค เดี๋ยวโอนให้ละกัน
จะหาทันได้ยังไงขาดตั้ง20,000มันจะพอมีอะไรที่มันจะไปขายได้บ้างไหมเนี่ย
นี่แกทำอะไรอ่ะ
ของมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ว่าจะไปขายทิ้ง
แกจะต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
แม่จะถามทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้ยังมาขอยืมเงินอยู่เลย
นี่แม่เป็นแม่แกนะ เงินที่แกให้ไว้อะมันก็มากพอที่แม่จะดูแลตัวเองได้ และก็มากพอที่จะช่วยเหลือลูกในยามที่ลูกลำบาก ที่แม่ขอเงินแกเนี่ยเพราะแม่อยากรู้ว่าสถานการณ์การเงินของแกน่ะเป็นยังไงเพราะแม่รู้ว่าสถานการณ์เงินของแกช่วงนี้ไม่ค่อยดี ช่วงหลังๆเนี่ยมีบิลมาเรียกเก็บที่บ้านบ่อยมาก
งั้นมีให้ยืมสัก20,000ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนเอามาคืน
นี่เป็นสร้อยของแม่ เอาไปจำนำก่อน น่าจะพอช่วยได้อยู่
แม่
อืมว่าไงลูก
ก็ ถือซะว่า เนื่องในโอกาสที่เตอร์เรียนจบแล้วก็ได้งานไปที่แรกแล้วกันเนาะ
อืม ขอบใจมากนะลูก ต่อไปเนี้ย ลูกก็ตั้งใจทำงานนะ เก็บเงินไว้ให้ได้เยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องมาให้แม่หรอก เอาไว้ใช้ยามที่ลำบาก
ครับแม่
สวยนะ
อืมลองใส่ดูชอบไหม
อืม
แบบที่แม่เคยบอกไงว่าอยากได้อะ
อ๋อ ลายนี้สวยลูกทนทาน
เออฮัลโหลว่าไงมึง
เฮ้ยเตอร์แกดูข่าวในเน็ตหรือยังวะ
อะไรวะ
ก็ตำรวจเขาจับนักต้มตุ๋นได้แล้วใช้รูปเหมือนน้องจีจี้แกเลยนะเว้ย เห็นว่าไปหลอกตุ๋นเงินคนเยอะมากเลย แล้วก็ใช้รูปผู้หญิงแอบอ้าง แกลองเช็คดูนะ
เออเออโอเคโอเคได้ได้เว้ยขอบใจมาก ตอบสิตอบสิ ฮัลโหลจีจี้เหรอ เออคือพี่จะโทรมาถามเรื่องเวลาที่จะเจอกันพวกนี้ว่า จะเจอกันกี่โมง
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ กำลังค้นหาคนร้ายที่เป็นนักต้มตุ๋น ไม่ทราบว่าคุณรู้จักคนร้ายหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ
นะลูก
แม่ ผมขอโทษนะครับ ผมดีใจนะที่มันยังอยู่ อย่างน้อยก็ ช่วยเตือนสติผมได้เยอะเลย ว่าเป้าหมายผมที่แท้จริงมันคืออะไร
เอาอีกไหมลูก
ครับ
อร่อยนะ